อ้าวมีพี่เลี้ยงด้วยอีก
<laughs>
นั่น
นี่
ใส่ผม
ให้เอวาค่ะ
แล้วก็ใส่หู
ค่ะให้น้องหลิงหลิง
ให้หลิงหลิง อ้าว น้องออมก็เลยกลายเป็นหมูเด้งละสิ
<laughs> เออ
ฮะ
นี่ค่ะ
คือตัวละครพลดาจะเหมือนเสือแอบเหมือนเสือในข้างในแล้วทุกคนก็ไม่เชื่อว่าหลิงสามารถเป็นเสือได้และหลิงก็ย้ำว่าหลิงเป็นเสือนะนี่ไงเห็นยัง ว่าเสือในตัวหลิงเป็นเสือตัวไหนนั่นแหละ
เมื่อวานนี้หลิงหลิงคองมากับน้องออมรวมถึงศิลปินดาราที่ช่อง3ก็ได้มีโอกาสถามไถ่เพราะอะไร
ค่ะ
ในโซเชียลเนี่ยท่านผู้ชม มีคนไปเปรียบเทียบว่าทำไมเหมือนกันขนาดนี้
อืม
ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวงท่านผู้ชมดู นี่
นี่ค่ะ หลาย ๆ อิริยาบถเห็นไหมคะ
เนี่ย นั่น
อันนี้ยิ่งเหมือนเลย
ขาดไฟ
ค่ะ ขาดอย่างเดียวขาดไฟ
นี่ภาพนี้เลยใส่ไฟ
เอวามีไฟ โอ้
ยังมีเนี่ย
ใช่ค่ะ มีเยอะเลย
ในโซเชียลเมื่อวานนี่
แล้วทุกคนก็จะแซวกันเนี่ยค่ะ นี่ท่าแลบลิ้นยังเหมือนเลยเห็นไหมคะ
ดู
ค่ะ
มีอีกไหม ไล่ดูเร็วๆคำรามคำรามแบบดุ นี่อ้าวมีพี่เลี้ยงด้วยอีก
<laughs>
นั่น
นี่
ใส่ผม
ให้เอวาค่ะ
แล้วก็ใส่หู
ค่ะให้น้องหลิงหลิง
ให้หลิงหลิง อ้าว น้องออมก็เลยกลายเป็นหมูเด้งละสิ
<laughs> เออ
ฮะ
นี่ค่ะ แล้วตัวน้องหลิงหลิงเองอะค่ะ ก็รีโพสต์หลายโพสต์นะคะ ที่มีคนแซวว่าเหมือนเป๊ะยันองศาการเอียงหน้าค่ะ น้องหลิงหลิงเขียนฮ่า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 
เมื่อวานนี้นักข่าวก็เลยถามเจ้าตัว
เราว่าหน้าเราเหมือนน้องเอวา น้องเสือที่สวนสัตว์ในที่เชียงใหม่ในซาฟารี
ใช่
เป็นไงบ้าง
ก็ นี่ก็เพิ่งเห็นวันนี้ ในเอกอะค่ะก็เหมือนจริงๆนี่ก็ยังอึ้งว่าทำไมเหมือนขนาดนี้แต่จริงๆอะก่อนหน้านี้เคยสัมภาษณ์ไปแล้วว่าแบบ คือตัวละครพลดาจะเหมือนเสือแอบเหมือนเสือในข้างในแล้วทุกคนก็ไม่เชื่อว่าหลิงสามารถเป็นเสือได้และหลิงก็ย้ำว่าหลิงเป็นเสือนะนี่ไงเห็นยัง ว่าเสือในตัวหลิงเป็นเสือตัวไหนนั่นแหละ
มีความแบบละมุนแบบคิดว่าแบบเฮ้ยแฟนคลับเขามองเสือกับเราเหมือนกันขนาดนั้นได้ยังไงแบบต่างกันแค่ไฝ
ต่างกันแค่ไฝถ้าน้องมีไฝก็คือเป๊ะเลย น่ารั ก เป็นเสือที่เหมือนหมา
น่ารักเนาะ
น่ารักมากน่ารักมากเอวา
อยากไปเจอไหมอยากไปเจอไหม
ถ้ามีโอกาสก็อยากไปเจอน้องเอวา ว่าจะเหมือนขนาดไหนคะ
แต่เราคิดว่าเราเหมือนแน่นอน
คือตอนแรกก็ไม่คิดว่าเหมือนหรอกจนแฟนๆเอารูปมาวางด้วยกันก็เลยแบบเฮ้ย นี่มันเหมือนกันเลยหลิงหลิงกับหลิงหลิงน้องเอวากับน้องเอวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บอกอะไรพี่ยุทธหน่อยไหมคะ
พี่ยุทธเหรอเอ้ยขอบคุณนะคะพี่ยุทธตามติดดูตลอดค่ะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะเซ็นปฏิทินแล้วก็เอาไปให้พี่ยุทธนะคะ
ไปบอกทำไม
ค่ะ
ไปบอกทำไมเล่า เก็บไว้สิ
ขอหนึ่งอันได้ไหม
มีราคาอยู่นะ
ขอหนึ่งอันได้ไหมคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้แจ้งว่าจะให้ท่านผู้ชมยังไง
ค่ะ
เมื่อวานนี้บรรยากาศแจกลายเซ็นปฏิทินดาราช่อง3วันสุดท้ายที่อาคารบาลีนนท์ แฟนมารอกันอย่างข้ามวันข้ามคืนอย่างที่แจ้งไปแล้วเนี่ยท่านผู้ชม นักแสดงเมื่อวานนี้1คู่รัก
อเล็กกับน้องโบค่ะ
2คู่จิ้น
เก้านพเก้าพีพีปุณปรีดีกับน้องหลิงน้องออมนี่แหละ
แล้วก็มาแบบเดียว
น้องนายณภัทรน้องกราฟคณาวุฒิน้องน้ำฟ้าธัญพัฒน์แล้วก็น้องแบมสราลีค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศแบบนี้ ขณะที่เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับที่อาคารมาลีนนท์ แจ้งท่านผู้ชมว่าเสาร์อาทิตย์นี้ จะมีกิจกรรมที่บิ๊กซีอีก2วันวันเสาร์จะยกทัพไปที่
บิ๊กซีเพลสรัชดาภิเษกค่ะ
10 โมงเช้าถึง 11 โมง
นำทีมมาโดยคุณเกรทวรินทร์น้องเบลล่ารานี
ไมกี้ปณิธานยดานลินยา
กองทัพพีค
แล้วก็จะมีอีกหลายคนเลย
ค่ะน้องแพทริเซียกูดน้องน้ำตาลพิจักขณาอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
เบอร์ใหญ่นะครับท่านผู้ชม วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ที่บิ๊กซีเอ็กซ์ตร้าบางใหญ่ 10 โมงเช้าถึง 11 โมงเช่นเดียวกันค่ะ
เจมส์จิรายุที่เพิ่งขอสาวแต่งงาน
น้องเพื่อน น้องโฟมค่ะน้องเจมส์จิรายุน้องเพื่อนคณีน้องเดนิสน้องเต้ยพงศกรน้องเก๋ไก่ณัฐนิชา
นี่ยกเป็นตัวอย่างมากันเยอะเลยเชิญชวนนะเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้ นี่
นี่ค่ะ หลาย ๆ อิริยาบถเห็นไหมคะ
เนี่ย นั่น
อันนี้ยิ่งเหมือนเลย
ขาดไฟ
ค่ะ ขาดอย่างเดียวขาดไฟ
นี่อาภาพนี้เลยใส่ไฟ
อ่ะเอวามีไฟ โอ้
ยังมีเนี่ย
ใช่ค่ะ
ในโซเชียลเมื่อวานนี่
แล้วทุกคนก็จะแซวกันเนี่ยค่ะ นี่ถ้าแลบลิ้นยังเหมือนเลยเห็นไหมคะ
ดู
ค่ะ
มีอีกไหม ไล่ดูเร็วๆอะคำรามคำรามแบบดุนี่อ้าวมีพี่เลี้ยงด้วยอีก นั่นใส่ผม
พี่หลิงเหมือนเอวา
เสือเอวาเชียงใหม่อะเหรอ
เหมือนมาก เอวาก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองเหมือน
พี่หลิงครับ พี่หลิงควงพี่หลิงหลิงอ่ะน่ารักพี่หลิงหลิงเดินพูดหลิงหลิงค่ะ พี่หลิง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 คองให้พี่หลิงหลิงให้ขอบคุณนะคะคุณหลิงหลิงคอง